สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ สวัสดียามเย็นจ้ะ มาเรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักวันนี้มาเย็นๆนะจ๊ะ <laughs> เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักการงานการเงินในราศีกุม เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตคุณ มันคือดวงทั่วๆไปโอเคไหมมาวันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ คนเกิดราศีกุม เป็นตะวันตกดูแบบตะวันตกก็ได้ ดูแบบไทยก็ได้ หรือถ้าคุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ โอเคไหม อ่ะกุมจ๋ามาเรามาวางไพ่กัน สวัสดีชาวส่อง สวัสดี FC และสมาชิกท่านเก่าๆใหม่ๆที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้ด้วยนะจ๊ะ มาเรามา อัปเดตสถานการณ์รักความรักของคุณเน้นหนักเรื่องความรักการงานการเงินและชีวิตโดยรวมๆไพ่ใบแรกเป็น Page of Wands เดี๋ยวก่อนนะ ไพ่ใบแรกเป็น Page of Wands ช่วงนี้มีอะไรตื่นเต้นมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่าจ๊ะ เหมือนช่วงนี้นะไพ่ใบแรกของหนึ่งเดี๋ยวนะคะ1 ถึง 16 1 ถึง 16 กรกฎาคมนะจ๊ะไพ่ใบแรกเป็น Page of Wands เหมือนกำลังเริ่มทำอะไรใหม่ๆมีความตื่นเต้นบางคนจัดสวนบางคนทำงานอะไรใหม่ๆหรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆทำให้คุณรู้สึกกระฉับกระเฉงมีแรง ความรู้สึกมันจะค่อยๆผ่อนคลายแล้วมันก็จะดีขึ้นนะคะบางคนอาจจะทำงานกับคนที่มีอายุน้อยกว่าแล้วก็ไอคนที่มีอายุน้อยกว่านะนำความสุขมาให้เราบางคนอาจจะเริ่มเรียนรู้หรือศึกษาหรือทำงานอะไรก็ได้กับคนรุ่นใหม่ๆ เจอคนที่สอดคล้องต้องกันนะจ๊ะมาในเรื่องของการงานค่ะ ถ้าคุณทำงานกับคนที่อายุน้อยๆก็ราบรื่นดี มันเป็นช่วงเวลาที่เริ่มต้น หรือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองในสถานที่ทำงานเรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งใหม่ๆงานใหม่ หรือ งานที่ทำเป็นทีมมีเด็กใหม่ๆเข้ามา มีเด็กฝึกงานเข้ามาลักษณะแบบนั้นการเงินช่วงนี้เป็นช่วงตั้ง ตัว <laughs> ตั้งตัวใหม่ ที่ผ่านมามันเป็นไงไม่รู้แต่ตอนนี้ตั้งตัวใหม่ค่ะคุณอาจจะได้งานใหม่ๆทำให้คุณรู้สึกยินดีปรีดาหรือมีเงินใช้ มีเงินใช้การเงินยังมีทางรอดค่ะในอนาคตไม่ลำบากไม่ลำบากกุมจ๋าไม่ลำบากงานขึ้นอยู่กับ เงินขึ้นอยู่กับงานที่ทำขยันมากได้มากขยันน้อยได้น้อยบางคนไม่ขยันเลยก็ไม่ได้ตังค์นะคะหรือบางคนอาจจะเป็นแบบถ้าทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะไปทำงานที่สองงานที่สามหรือว่า อารมณ์ของคุณคือบางคนหางานใหม่บาง คนหางานใหม่อยู่ก็มีโอกาสได้งานใหม่ ได้ทำงานที่ทำงานกับคนเก่งๆคุณก็มีความรู้ความสามารถนะจ๊ะบางคนตกงานและได้งานใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันมันมองถึงการทำงานที่มีหุ้นส่วนมี partner หรือการเกี่ยวข้องกับคนมากมายหลายสถาน การงานการเงินยังไปได้เรื่อยๆนะช่วงนี้แต่คุณอาจจะรู้สึกถึงการที่แบบ มันไม่มีความสุขสักเท่าไหร่อ่ะคุณเป็นคนเก่งนะจะบอกเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนเก่งชอบเป็นคนชอบแบบเอาชนะ เขาเรียกว่าเอาชนะปัญหาเอาชนะอุปสรรคถ้าเอาแรงผลักดันตรงนั้นมาใช้ในเรื่องของการทำงานดีค่ะบางคนก็อาจจะอารมณ์ไม่ดีอาจจะมีปากมีเสียงกับคนรอบๆข้างหรือไม่พออกพอใจใครอาจจะพูดไปก็ดีไม่พูดไปก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะไพ่ใบจบมันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกผิดหวังอาจจะมีความผิดหวังอะไรในบางสิ่งบางอย่างสัญชาตญาณในการแข่งขันช่วงนี้ทำอะไรก็ตามมีการแข่งขันที่สูงมากเราจะต้องแบบทำงานโดยที่ใช้หัวใช้ไอเดียใช้ไอเดียใช้หัวสักนิดหนึ่งในการทำงานนะคะ มันก็จะอาจจะไปได้รอดนะ บางทีคุณอาจจะอยู่ในการทำงานที่ไม่ได้อยากอยู่อะอยู่ในที่ทำงานที่ไม่อยากอยู่อะไม่พึงประสงค์ไม่อยากจะอยู่อะแต่ว่าก็ต้องยอมอยู่เพราะอะไรเพราะเงินใช่ปะเพราะเงินเท่านั้นหรือบางคนอาจจะได้งานใหม่อาจจะเป็นงานที่ยังไม่พอใจนักอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาก็ระวังอุบัติเหตุเพศภัยเจออุบัติเหตุไหมยางอุบัติเหตุหรือการตกงาน บางคนอาจจะไม่ได้ตกงานบางคนน่ะเบื่อกับการทำงานรู้สึกไม่อยากอยู่แต่ก็อยากได้ตังค์รู้สึกอยากออกแล้วมันมีอารมณ์ฟีลนึงที่ทะเลาะกับใครแล้วตูมตามออกเดี๋ยวนั้น ยังมีปัญหาหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นในการทำงานเช่นการทำงานไม่เป็นทีมหรือการทำงานที่ขัดแย้งกันบางทีเราทำงานอยู่คนเดียวเราก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ช่วยเราทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ยทำงานเป็นทีมค่อนข้างมีปัญหานะจ๊ะ ค่อนข้างเหนื่อยสถานการณ์เรื่องของการทำงาน บางทีคุณรู้สึกว่าถูกเอารัดเอาเปรียบก็ตามอะไรอย่างเงี้ยในที่ทำงานเก่าคนนี้ดีแต่พูดแต่ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย อ่ะคำเตือนพิเศษเกี่ยวกับการทำงานค่ะ อาจจะมีบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องยอมแพ้และยอมเสียเปรียบบ้าง อดทนไปก่อนนะเจ้าอดทนไปก่อนรอไปก่อน รอฟ้าเปิด มันจะมีการทำงาน มันจะมีทั้งกำไรบ้าง เสมอตัวบ้าง ขออย่าขาดทุนอย่างเดียวก็ใช้ได้นะ สักพักหนึ่งค่ะ คุณอาจจะปรับตัวได้ดี แล้วก็ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าปัญหาทุกอย่างที่มีหรือความหงุดหงิดหัวใจมันจะคลี่คลายออกไป แต่มันมีเกณฑ์ของการทำงานใหม่ร่วมงานกับคนเก่งๆ มีความรู้ความสามารถแต่คุณจะไปไหมอ่ะ มันมองถึงไม่อยากไปอ่ะ มันมองถึงแบบการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในวัยนี้อาจจะรู้สึกว่าไม่อยากไปเลย แต่อยู่ก็จำเจอยู่ก็รำคาญอยู่ก็เบื่อหน่าย อยู่เหมือนไม่มีความสุขกับการทำงานนะคะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นกับคุณแล้วคุณรู้สึกว่า อะไรก็มีแต่ปัญหาถาโถมอะไรก็เราอะไรก็เราอะไรก็ฉันอะไรอย่างนี้ นะคะโอเคไหมอ่ะ มันมองถึงถ้าสถานการณ์เนี่ยช่วงนี้ในใจของคุณนะมันรู้สึกว่าโอ้มีความกังวลใจในเรื่องค่าใช้จ่ายหรือปัญหาภาระหนี้สินหรือความรับผิดชอบมันเหมือนปัญหารุมเร้าเข้ามาแต่คุณก็พยายามจะวางแล้วก็ไม่คิดนะในเดือนนี้ปัญหาของการเงินเนี่ยเป็นปัญหาหลักปัญหาใหญ่ปัญหาโตทั้งงานทั้งศึกนอกศึกในเงินที่ต้องใช้ภายนอกภายในเงินตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ อ่ะมาดูกันซิว่า ขยันไปไพ่บอกว่าขยันทำอะไรให้สม่ำเสมอทำงานที่คุณถนัดแต่คุณต้องมีระเบียบวินัยในการทำงานอย่างมากโอเคไหมอ่ะกลุ่มมากันที่เรื่องความรัก ไม่อยากได้เลยเหรอ <laughs> บางคนจบกับความรักมาเมื่อในอดีต มันพังไปแล้วความรักฉันไม่โฟกัสอีกแล้วฉันอยากจะมีเงินมีงานมีชีวิตอยากหลุดพ้นหรือเปล่า มันมองถึงสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ต้องการอ่ะ ความรัก ถ้าเขาไม่มีให้ก็ไม่เอาก็ได้อะไรเงี้ยหรือบางคนไม่ศรัทธาในความรักรู้สึกเข็ดขยาดในความรักรู้สึกว่าฉันเก่งฉันดูแลตัวเองได้ฉันไม่ต้องมีความรักก็ได้ พยายามที่จะแบบมองโลกในแง่แบบไม่มีใครฉันก็อยู่ได้อารมณ์ประมาณนี้ความรักที่มีอ่ะบางคนอาจจะเพิ่งจบมารักเขาแล้วเขาไม่รักเราก็หลุดพ้นออกมาแล้วหรือเปล่าหรือว่าเราพยายามเอาชนะตัวเองให้พ้นจากสภาวะของความคิดหนักคิดมากคิดไม่นู่นนั่นนี่ลักษณะแบบนั้นอ่ะไปดูสิว่าคนโสดจะเป็นยังไงคะ คนโสดเป็นยังไงคนโสดมีใครเข้ามาไหม คนโสดมี3เหรียญ10ดาบคนที่เข้ามาก็ไม่โอเคบางคนกำลังเพิ่งเลิกกับคนเก่าๆเริ่มต้นชีวิตใหม่รักครอบครัวดีกว่าเห็นคุณค่าหรือรักครอบครัวบางคนอยู่กับครอบครัวในบางคนนะคะ ในบางคนคุณยังยึดมั่นถือมั่นกับครอบครัวเป็นหลักค่ะ บางทีก็มีความเครียดเกี่ยวกับครอบครัวแต่คุณก็มีความสุขในการมีครอบครัว คนโสดเป็นยังไง คนโสดถ้าเข้ามาแล้วมันการเริ่มต้นเหมือนชีวิตคุณตอนนี้คนโสดคุณไม่มุ่งมั่นเรื่องของความรักอะคุณอยากเริ่มต้นใหม่คุณอยากอยู่กับครอบครัวบุตรหลานบริวารลูกเต้าพ่อแม่พี่น้องคุณบอกว่ามันมีความสุขดีอยู่แล้วก็ไม่อยากจะได้นะถ้ามาแล้วมันไม่ดีถ้าเริ่มต้นใหม่ทั้งทีก็ให้ดีไปเลยลักษณะแบบนั้นนะจ๊ะคนโสด มีคนเข้ามาไหมไม่อยากได้ใหญ่ดียังไม่มีมีแต่ครอบครัวนะตอนนี้อ่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันจะชัดเจนขึ้นไหม คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีพฤษภธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมเมถุนตุลกุมนะจ๊ะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเราชัดเจนกันว่าเรามีเหตุและผลในความสัมพันธ์นี้ค่ะเรารู้ว่าเราไม่ชัดเจนแต่สิ่งที่คุณอยากได้คือการใส่ใจมากกว่า คือเรารู้สถานะนะเราไม่ชัดเจนต่อกันหรอกเรารู้สถานะอยู่ตรงนี้แต่ว่าเราอยากให้ใส่ใจกันให้หันมองกันให้พยายามถ้าเรามีใครสักคนที่เข้ามาแบบเติมเต็มใจเราได้เราก็คงจะดีอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นอะไรกันบางคนอาจจะเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนไม่มีสถานะเราคบอยู่ตรงนี้แล้วคุณก็รู้ คุณเป็นคนในความลับคุณรู้ว่าเขามีคนอื่นคุณยอมอยู่เงียบๆมันไม่ชัดเจนคุณรู้ทั้งรู้ค่ะ รักสามเศร้าเรา2 3 4คนเป็นยังไงรักสามเศร้า จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะใครไปอยู่ในรักซ้อนตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีนะจ๊ะบางคนโดนหลอกให้รัก เขาบอกว่าเขาไม่มีใครพอเรารักไปแล้วเมียเขาโผล่มาผัวเขาโผล่มาอย่างนี้ก็ได้ รักสามเศร้าค่ะมีเรื่องให้ต้องผิดหวังเสียใจรักสามเศร้ากลับไปกลับมาตัดกันไม่ตายขายกันไม่ขาดมีความสุขกับความทุกข์ มันมองถึงความสัมพันธ์ที่เหนื่อยเหนื่อยแต่ตัดใจไม่ได้โอเคไหมจ๊ะอ่ะ ไปดูกันคนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะคนที่คุณรักใครกันแน่คนที่คุณรัก อาจจะมีใครสักคนที่คุณรักเขารักคุณหรือเปล่าไม่รู้แต่เรารักเขาแค่นั้นแหละโอเคไหมคนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ กุม The Heart Princess เหรอคนที่คุณรักเขาอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเหมือนไบโพล่าเลยจ้ะ หรือว่าเขาอารมณ์แปรปรวนเอาแต่ใจเอาแต่อารมณ์เขาชวนทะเลาะเหรอคะเขาคิดยังไงกับคุณเขาบอกคุณชอบชวนเขาทะเลาะเหรอ กุม มันเป็นความรู้สึกว่า คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณเขาอาจจะมองคุณว่าตัวคุณเองช่วงนี้เป็นโสดไหม ตัวคุณเองช่วงนี้เป็นโสดสวยรวยเสน่ห์เป็นคนที่มีความรับผิดชอบเป็นคนเก่งมีความสามารถแต่คุณโสดไปแล้วคุณเดินหันหลังจากเขามาเหรอ คุณพยายามรู้สึกว่าคุณกับเขาพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคุยกันไม่ถึง10คำก็ทะเลาะกันละไปมุ่งเน้นกับการทำงานหาเงินใช้ชีวิตดีกว่าเขามองคุณว่าคุณเป็นคนเก่งค่ะช่วงนี้โสดสบายเลยมีใครหรือเปล่าจ๊ะ เขาอาจจะเป็นห่วงอาจจะหึงหวงอาจจะอยากจะแบบแต่เขารู้ว่าคุณมีความรับผิดชอบเยอะมากๆนะคุณเหนื่อยเขารู้ว่าคุณเหนื่อยกับสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบอยู่เขามองคุณเป็นคนยังไงคะ ขี้น้อยใจคิดมาก เซนซิทีฟสูงเขามองคุณเป็นคนยังไงเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเรื่องของอารมณ์ที่มัน เป็นความรักอะที่มันเป็นความรักมันคุณอาจจะอยู่ มันมองถึงอะไรมันมองถึง เขามองคุณเป็นคนยังไงเขามองว่าถ้าคุณรักใครแล้วรักเลยค่ะแต่เขามองว่าคุณปรับตัวเปลี่ยนแปลงได้เขามองว่าคุณ เขามองคุณเป็นคนอย่างไร มองว่าคุณเก่ง เขา มองว่า คุณเป็นคนขี้น้อยใจเป็นคนมั่นคงเป็นคนฉลาดค่ะ เขาต้องการอะไรจากคุณคะกุมภ์ เขาต้องการอะไรจากคุณคะ เขาต้องการอะไรจากคุณ เขารอคอยคุณอยู่นะ ใช่ เขาต้องการอะไร เขาต้องการความรักเขาหวังว่าเขาต้องการสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ถ้าเราได้เดินจากกันไปหรือทะเลาะกันเขาไม่อยากให้คุณเพิกเฉยหรือเฉยเมยต่อความรู้สึกเขายังหวังว่าเราณวันหนึ่งเราอาจจะกลับมาร่วมกันก็ได้สักวันหนึ่งจะเป็นไปได้ไหมที่เรายังรักกันเหมือนเดิมสักวันหนึ่งเราจะกลับมาอยู่ตรงนี้ เขาจะ take action อะไรกับคุณไหม เขาได้แต่เครียดเขารอคอยรอบุญวาสนาให้มันรอไปให้มันรอไปให้ตายรอบุญรอวาสนา รอให้กลับมาเป็นครอบครัว รอให้เรากลับมารักกันThe Hierophant เขารอความชัดเจนอยู่ ช่วงนี้เขาอาจจะอยู่ในอารมณ์ที่เขาไม่รู้อะไรเลยเขาอาจจะอยู่ในอารมณ์ที่เขาไม่มั่นใจในสถานะเขาไม่มั่นใจกับคนที่เขารักเลยเขาไม่มั่นใจอะไรทั้งนั้นค่ะโอเคไหมอ่ะ ขอไพ่แนะนำเรื่องของการเงินหนึ่งใบค่ะกุมภ์เงินโอ้ย เงินไม่ได้อยู่บนฟ้าค่ะเงินอยู่ที่ครอบครัวเงินอยู่ที่การกระทำเงินอยู่ที่ความสำเร็จเงินอยู่ที่ความขยันเงินอยู่ที่คุณจะคว้ามันได้ไหม นี่เงิน <laughs> เงินไม่ได้อยู่บนฟ้า <laughs> เงินดีงานดี ชีวิตครอบครัวมีความสุข happy ดีดาดีหลังจากเดือนนี้เป็นต้นไป อ่ะงานล่ะ งานมีความเครียดอยู่ค่ะ งานยังไม่สม ยังไม่แบบว่าก็ยังไม่นี่นัก การงานยังอาจจะดูเป็นความรู้สึกถึง ไม่แน่ไม่นอนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีความรู้สึก กังวลใจ อาจจะมีความเครียดในเรื่องของการทำงานนะจ๊ะอ่ะความรักขอแนะนำความรักหนึ่งใบ ความรัก การพูดคุยค่ะ อะไรเนี่ย ความรักหนึ่งใบ justice โอ้ บางคนก็อยู่ในความรักที่มันก็รู้อยู่นะว่าเราเป็นอะไรกันก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นแบบไหนรู้อยู่ว่าเราเป็นแบบไหน มันอาการมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในความรักนะจ๊ะอ่ะในเดือนนี้ความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขออีก5ใบ เอ้ยมีความสุขดีจ้ะมีเรื่องให้น่ายินดี มีเรื่องให้มีความสุข มีเรื่องต้องตัดสินใจในความรัก มีเรื่องที่ต้องรอคอย ความรักรอคอยไปก่อนค่ะ บางคนมีความรักแล้วมั่นคงในความรักนะ อาจจะอยู่ห่างกันด้วยความ เขาเรียกว่าอาจจะอยู่ห่างกันด้วยความ จำเป็น ความจำเป็นที่เราจะต้องห่างไกลกัน ความจำเป็นที่เราจะอยู่กันไม่ได้ ความจำเป็นแต่ว่ายังรอคอยนั้น ยังรอคอยสิ่งนั้นอยู่ค่ะ ยังรอคอยให้กลับมา ยังรอคอยให้คุณสองคน มันเหมือนว่าเรายังรอสิ่งนั้นเพื่อให้ตัวเองได้ประสบความสำเร็จในรัก วันหนึ่งเราอาจจะกลับมาเป็นคู่ วันหนึ่งเราอาจจะอยู่ร่วมกันเหมือนเดิมก็ได้นะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วย ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y เราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ